วิทยาลัยครูเทพสตรีไปแล้วก็ไม่ได้เป็นครูเลยนะคะ ก็ไปทำงานอยู่กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ศูนย์ระบบควบคุมโทรทัศน์แห่งชาติซึ่งเป็นช่องสิบเอ็ดปัจจุบันนี้ แล้วก็ ลาออกเอาก็ไปเข้าไปในห้องดนตรีจะอยู่ใกล้ๆกันก็เข้าไปร้องเพลง แล้วจากกรมประชาสัมพันธ์ก็ไปสอบเข้าธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ ท่าน เป็นเป็นคนส่วนมากส่วนใหญ่แล้วจะคนรู้จักในร้องเพลงอย่างเดียวแต่จริงๆทำงานธนาคารออมสินค่ะ หยุดทำอยู่เกือบเกษียณก็ลาออก แล้วมาเป็นแม่บ้านเต็มตัว ค่ะต่อไปก็จะร้องเพลงเดือนประดับใจนะคะ
สองเราเคลียคลอกันชื่นไทย สุขใจ ไม่มีมนมอง เป็นแค่รุ่งเดือนสิบสอง แสงนวลดังทองมาทาบกาย ตาเจ้านั้นงามดังดาวผิวดังนุ่นขาว สาวเฉิดฉาย สายน้ำเหือดหายแห้งหลัง สายใจพี่ยัง น้องมั่นคง ยังท่วมทนใจพี่นี้สายใจไม่มี วันคื ลง คำที่ นิหวานมั่นคงหวานจะดำรงถ้าตัวน้องยังการุณ จากน้องเช่นนี้พี่อบอุ่น หอมพรางละมุนเช่นนี้ไม่เลือน ฟ้าที่กว้างไกล ยังไม่เหมือน รักจริงรักจริงไม่เลือนน้องเป็นดวงเดือนประดับไว้ ในใจ ครับครับ
วันนี้ค่อนข้างจะเป็นหวัดค่ะทานดีคอนเจนมาสองเม็ด ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ก็พอดีคุณรัตนสุดาหรือสุดารัตน์เนี่ยก็ เห็นอยู่ก็เลยนึกถึง นึกถึงสุนทรภรณ์ เพลงที่สองขอเป็นเพลงสุนทรภรณ์ทั้งเพลง นวลปรางนางหมอง เราร้องจ้องจอ หนาวเย็นน้ำค้างกลางดึก ตกใจ ระทึก ดวงวาวแววเตือนเมื่อใกล้จะสาง คืนนั้นเราสองคนเคียงข้าง ชิดเชยจูบรักกอดนวลนางชิดเคียงกัน คืนทั้งคืนหวานรื่นชื่นช่ำพรำพรอดน้ำค ร่วมทางสุขล้ำในแดนสวรรค์ ยามเมฆลอยคล้อยบัง แสงจันทร์ น้องอ้อนออดคืนนั้น ไม่ลืมจันทร์ไป จนตา เดือนล้ำลงขอบฟ้า เป็นเหมือนสัญญา ว่าใกล้รุ่งรางแสนที่นายใจหายถึงเวาแววร้อง จำพลา จากน้องจำจาก ฝากรอยจำจารึกสวงใน คิดถึงคืนนั้นยังฟังจิต รำครวญหวนคิด เนื้อแนบคิดจนเตือนจิตใจ คืนทั้งคืนหวานชื่นจำได้ เสียงตุงเบาที่ไร ยิ่งพาใจ รันจวน นวลปรางนางดูช้ำใครทำให้มอง รันจวนในนวลน้องฉันมองเศร้าใจ ปลางนางเกินนวล เหลือสิ้นราศีเศร้าไป ที่มองแก้มนาง ดวงใจ มองในใครเล่า เสียดายปลาทองต้องตรง ใครรอบลงแล้วไม่เล่า โอ้ ใครคงต้องเอา เรือจะเศร้าอารันจวน เรือจะไหลเรือรินไรแกล้งทำหรือพลายยังคนรอทำกล้ำกวน โอ้คำเสียจนสิ้นนวลเรียมสู่สวนช่างนวลตรงใจ นวลปราง มีหวังปองตองมองไม่ ปรางพอมองลงไป ขอใจ เนื้อมันขึ้นมา
<laughs>
เดือดจะตายหรือไร แกล้งทำหรือปลายยำคนหลอกทำกำควร โอ้คำเสียจนสิ้นนวลเรียมสู่ สวนช่างนวลตรงใจ นวลปราง ที่หวังปองตองมองไม่ ปลาทองมองลงไป ดวงใจที่สุดแสนจะมองไม่ โอ้ ใจ จะขาดแล้ว